อืม ทุกคน โอเค Me come come back yesterday come back in Thailand ทุกคน อ่า many ทุกคน me in Thailand happy. <laughs> Hi สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 네 happy อ๋อ
คริสติน่า and กามินแดน
อ๋ออยู่ไหนวะเนี่ย
อ้าว
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอละ
กามิน จันกามาจันกามาจันมันมันจันตะมันแต่หนึ่ง
有个墨镜呢。
จันมันมันจันตะมันแต่หนึ่งทุกคนกามินนายยิงคู่บอลเจองานที่หนึ่งแน่นอนวันนี้เธอต้องจากจรจากคู่บอลเพียงชั่วคราวจันตะมันมันจันตะมันแต่หนึ่ง
Oh, this
จัน
this coming song.
มันมัน จันตะมันแต่หนึ่ง
<laughs> So cute.
ทุกคนการมีนายยิ่งเมื่อเรารักจะไปก็เพียงสักพัก ทุกคนรอหน่อยไม่นานนักการมินที่รักจะกลับมาจันมันมันจันตะมันแปดหนึ่ง จันมันมันจันตะมันแปดหนึ่งทุกคนการมินนายยิ่งจอมสนสัญญาและไม่ลืมทุกคน รอคอยนายยิ่งอดทนก่อนหน้าฝนเราคงได้เจอการมินที่รักจะกลับมา
จริงๆ who made who made
กามินที่รักจะกลับมากามินที่รักจะกลับมาจันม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 ินกามินกามิน
This song who made? Oh, where is coffee? Finish, finish.
จันกามาจันกามา
잠깐만, 잠깐만, 잠깐만. 잠깐만.
เอ๊ะ เอ๊ะ
Yes yes Angel team
Yes, Angel team, Krishna and me, Angel team, because Angel.
Yes.
อ่าเดี๋ยวขอขยับขอ
Black Angel, white Angel.
ขยับกล้องเข้ามาใกล้หน่อยนะครับผม วันนี้ดีใจมากได้เจอน้องคริสติน่า
ดีใจ
ดีใจมาก
ดีใจมากๆ
ยินดีที่ได้รู้จัก
ๆยินดีที่ได้รู้จัก
อ่
ยินดีที่ได้รู้
ดีใจค่ะ
า
จัก
ต้องบอกก่อนว่า
กามิน
อ่ะกามิน
Smell. Yes, yeah.
first time
Yes.
เป็น first time ที่ we meet เลยนะ เป็นครั้งแรกที่เราสามคนได้
จริงๆ happy.
เจอกัน happy มาก ๆ นะครับผม
Happy, happy จริงๆ
Happy, happy ดีใจดีใจ
Thank you, Christina. Thank you so much. Thank you.
ขอบคุณค่ะกามินชาลีขอบคุณค่ะ
อ่า happy ครับผมครับ happy จริง ๆ นะครับกาโตะทั้งวันนะครับ แต่ก่อนนะคือต้องบอกว่าผมเล่าประวัติให้ฟังก่อน ประวัติน้องๆคริสติน่านะเป็นกล้องสูงไปไหม เสียง delay เหรอเสียง delay ป่ะลองลองเช็คจากเครื่องเครื่องหน่อยว่าเสียง delay ป่ะอ่ะเดี๋ยวให้อ่ะยืนทักทายแฟนๆอยู่อยู่
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับ
อ่ะเสียง delay ทำไงครับเนี่ย พี่แซมเสียง delay ทำไงดี
สวัสดีตอนนี้
ไม่ใช่เสียงเสียง delay เป็นปกติป่ะวิประมาณวิหนึ่งไม่ใช่
Christina family กามินเอฟ ซี ชาลี เอฟ ซี สวัสดีค่ะ
สวั
เพราะ มันต้องประมาณสองวิอยู่แล้ว
M J
Thank you, everyone.
Enjoy enjoy สู้ๆนะ สวัสดีค่ะ
ปกติปกติ
กามิน so beautiful สวยมากมาก wow very very beautiful.
잠 깐만, 잠 깐만, 잠깐만, 잠 깐만, 잠깐만, 잠깐만, แป๊บนึง แป๊บนึง 잠깐만, 유튜브
อ่ะเดี๋ยวเน้น
You too.
เน้นเน้นให้ให้
You too.
ผมไม่ได้กลัวอะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวเน้นให้สาวๆเนี่ยเขาคุยกัน Today เนี่ยแบบ you แบบ talk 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 with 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 น้องหงอ่าต้องบอกกันว่าน้องหงอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสองค่ะ
โอ้โห น้องหงอายุ ยี่สิบสองนะต้องบอกกันว่า character ตัวจริงของน้องหงกับ
จริงๆน่ารัก
กับใน พี เค ก็แตกต่างกันอยู่นะ ใน พี เค นี่คือเขาจะดูเป็นผู้ใหญ่ อ่ะมาถามดู หลายคนใครช่วยตอบคอมเมนต์แทนผมก็ได้ หลายคนที่คิดว่าน้องหงแบบนึกว่าอายุเยอะกว่า ยี่สิบสองไหมหลายคนคิดว่างั้นเพราะว่าน้องหงเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยจะดูโตมาก เพราะว่าเขาเล่นในนั้นอ่ะผมผมเล่นกับเขาคือผมอ่ะเป็นนักเรียน และเขาเป็นอาจารย์ ใช่ you are same same my my teacher and everyday morning อ่ะ I ก็จะ your channel
Yes
เอ
ใช่ค่ะ
อคือเป็นเป็นอะไรที่ผมน่ารักมาก ผมเนี่ยต้องบอกว่าเราเนี่ยเฝ้าเฝ้าดูน้อง นานมาก แล้วก็ในในช่วงเช้าเนี่ยประมาณ แปดเก้าโมงของประเทศไทยเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้นะว่าผมอาจจะจะเข้าไปในห้องของน้องเขา แล้วก็แบบคนอาจจะดูยังไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยผมก็จะไปพิมพ์คุยเล่น I I จะแบบว่า จำจำเข้าไปในแบบ your channel everyday morning แล้วก็แบบ talk with with your friend อ่ะใช่ไหม yeah and แบบว่าแบบ hi teacher แล้วก็แบบว่าเช็คเช็คชื่อ เช็คชื่อว่าแบบว่าใครหนีแม่ทัพแม่ทัพ ใครหนีมาใครหนีใครหนีใครมีดอกไม้อะดอกไม้มันจะขึ้นเยอะมากที่ห้องน้องว่า you ก็จะ have um petal and
ซาลา เจ
and pen แล้ว you ก็จะเช็คชื่อชาลี number one
อ๋อ yes yes
อ่า ก็คือเป็นช่วง
ใช่ค่ะ
อืมอืมอ่ะให้น้องลองให้น้องลองพูดวันนี้เรามีเรามีพี่พี่ล่ามที่มากับน้องด้วย ผมตกใจพี่ล่ามคืออะไรรู้ป่ะพี่ล่ามบอกพี่เป็นคนปักหมุดน้องเอง <laughs> ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่พี่ช่วยช่วยดูแปลในบางบางคำด้วยไหมได้วันนี้ก็มาด้วย มามีมีให้น้องผมอยากพูดอะไรกับเพื่อนๆไทยไหมลองลองดูพูดดู
你有什么话要说吗？
อืมอืมอืม
อ๋อ 跟他说สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนสวัสดีตัวเอง I'm
ยินดีต้อนรับนึกว่าตอนดูไลฟ์อยู่ไอ้ที่ผมเข้าไปตอนเช้าอะว่าจะแบบยินดีต้อนยินดีต้อนรับนักเรียน
Yes ยินดีต้อนรับทุกคนฉันดีใจมากๆ
เออ
Come on ชาลีลูกกามินชาลี
อืม
ดีใจมากๆ very happy ดีใจดีใจ
ดีใจเหมือนกันดีใจเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ กามินขอบคุณค่ะชาลี
ดีใจมากดีใจมากให้เอาให้สาวๆอยู่กัน
ขอบคุณค่ะดีใจมาก
Thank you, จริงๆดีใจดีใจ
อืม
ๆจริงๆดีใจ
อันนี้นี่ให้อยู่เลยจะได้ดูกันชัดๆกันดูสาวๆเวลาเวลาเวลามีสาวๆ My Studio เนี่ย people จะบอกชาลี go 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 ไม่มีใครอยากดูชาลี แต่เดี๋ยวนี้ก็สั่งให้ฟังสั่งให้ฟังแล้วกัน อืม อ่ะผมถามหน่อยใครใครอยู่ในช่วงที่เวลาผมชอบเข้าไปบ้าง ผมเนี่ยชอบเข้าไปในในห้องน้องหงเพราะว่าเราเราชอบไปแบบ ว่า
Angel team, yes.
สนุกที่แบบว่าให้ให้ให้คนดูเนี่ยได้ได้สนุกไหนไหนหนุ่มๆใคร
ซาลาเจ
ใครอยู่กับผมช่วงเช้าบ้าง ทุกเช้าเลย ผมจะเข้าไปนะครับ คน สองร้อย ผมจะเข้าไปพิมพ์จน ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วผมก็หนีออกมา แล้วเขาจะแบบน้องน้องน้องหงเนี่ยฝากฝากบอกเขาทีได้ไหมพี่ล่ามน้องหงเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจมุกง่ายมาก แล้วก็คือเก่งมากในการแบบตอบโต้ แบบเวลาเราอยู่ในแบบ your channel เขาอะ
他说他说他跟你聊的时候，你就很明白这个就很灵活的那种。
อ๋อใช่ค่ะ
อ่าใช่ใช่
Because ฉันน่ารัก
อ่า
ฉันน่ารัก
มาเรามามาทวนนี่หน่อยผมขอขอเช็ครายชื่อดีกว่าหนุ่มๆคนไหนที่ติดดอกไม้ช่วงนั้นและเข้าไปในช่วงเช้าพร้อมผมบ้างสารภาพมาในไลฟ์นี้เดี๋ยวนี้ นี่ your fan สารภาพนี่
สารภาพ
นี่ผม ผมฉันผม ผมจะบอกให้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยคือหนุ่มๆเข้าไปเยอะมาก เยอะมากๆเลยนะครับ และทุกคนเนี่ยก็ชอบชอบช่วยกันปิดเป็นความลับ <laughs> เพราะว่าผมตลกตลกกันเข้าไป เนี่ยไปไปมามามาเขาก็จะจะจะมีหนังสือจะมีสมุดตัวหนึ่งกามินเออเจออืมคริสติน่าเนี่ยจะมี have อืม book อันหนึ่งแล้วก็ write down name Charlie number one number two เป็นแบบเยอะเยอะเยอะแฟนคลับอ่า
Yes ใช่ค่ะ
อืม แน่แม่ทัพไปทุกวันเลยจุจุจุสนุกมากช่วงนั้นนะฮะก่อนก่อนที่ก่อนเดือนนู้นนะผมก็ไปทุกวันไปทุกวัน แล้วก็ช่วงช่วงที่อ้าวสงสารไอ้เบสมาหน่อยมาไอ้เบสผมชวนมาไม่นั่งโอ้โหนั่งหล่อรอข้ามอ่ะอ่ะอ่ะต้องบอกว่าเบสอ่ะอ่ะคุยคุณคุณสงสารมันนั่งหล่อรอตรงกดดันอยู่ตรงนี้อะโถ
ซี อี โอ ฮัล โหลสวัสดีค่ะซี
No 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 ซี อี โอ
อี โอ
ซี โอซี
สวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค่ะ ซี อี โอ
ผมอันนี้ผมเป็นคนชวนมาครับ
เออ ต้องบอกกันว่า
ใช่ my my friend my friend
เป็นเป็นเป็นเพื่อนกับ
Yes.
ซี อี โอ ต้องบอกบอกกันว่าไอไอเบสเนี่ยชั่วมากเข้าไปหลอกว่าเป็น ซี อี โอ แล้วทุกคนก็เชื่อ ทุกคนก็เลยคุยกับมัน อ่ามันเป็น ซี อี โอจริงเออไอเบสอย่าเก๊กดิ
ซี อี โอ เบสเบสโนหนึ่ง student
เออ แต่ก่อนนะกู
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ผมไง
เออกามินอ่ะ you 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 ถามเลย you ถามเป็นภาษาไทยเลย you speak ไทยนี่เลยสองสาวนี้
มิสติกไทย
yes
어
อ่า ให้ดูสองสาว
잠 깐만 잠 깐만.